ก็เดี๋ยวบีเข้าซาวน่าเสร็จแล้วเนอะแล้วก็เดี๋ยวจะมาก็คือส่วนมากอะถ้าเป็นวันแบบวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเนาะก็จะ หลังจากออกจากซาวน่าแล้วก็เป่าผมไม่แห้งแล้วก็เดี๋ยวจะมามาร์กหน้าเนาะก็เดี๋ยวบีจะให้ดูมาร์กที่บีมีนะครั้งล่าสุดซื้อมานะคะคือแบบว่า <laughs> เยอะมากเลยทุกคนเอ่อเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นของ เอ่อ It's Skin นะคะของ It's Skin นี่ก็จะมีเป็นอะโวคาโดแล้วก็จะมีนะคะอะโวคาโดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบเออน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นว่านหางจระเข้แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่บีชอบมากๆเลยนะทุกคนก็จะเป็นของ Star Skin นะคะก็ คือถ้าวันไหนคิดว่าเออเรานอนไม่เพียงพอแล้วก็ ไม่ได้มาร์กหน้าแบบบ่อยๆเนี่ยคือหน้าค่อนข้างที่จะพังอ่ะก็คือจะเอาตัวเนี้ยมาตลอดตลอดเลยเนาะ คือมันดีมากๆเลยนะทุกคนคือเห็นผลหลังจากที่เรามาร์กเสร็จเนี่ยเอ่อก็ลอกออกใช่ไหมแล้วก็นวดหน้าแล้วก็ที่มันเหลือๆอะไรเงี้ยเจลที่มันเหลือๆเงี้ยแล้วก็มานวดหน้าคือเห็นผล อันเนี้ยถามว่าเห็นผลไหมก็เห็นผลแต่คือความเขาเรียกว่าความ ความนุ่มความซึมเข้าไปในผิวอ่ะจะน้อยกว่าตัวเนี้ยมากๆเลยนะคะเพราะว่าราคามันก็ต่างกันเนาะอันนี้ก็ประมาณกี่ยูโรสองยูโรอ่ะตีไปสักสามยูโรถ้าบีจำไม่ผิดเออแต่อันเนี้ยเป็นสิบยูโรทุกคนอืมคือมันดีมากๆเลยถ้าเป็นเงินไทยก็จะประมาณสามสิบหก สามร้อยหกสิบบาทประมาณเนี้ยค่ะประมาณแล้วก็อันนี้ก็จะประมาณเอ่อร้อยห้าสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยทุกคนอืมอันนึงอะนะนั่นแหละบีก็เลยชอบมากๆเนาะแต่ว่าวันนี้เนาะ คือมันมีเวลาบีก็จะใช้ ตัวเดิมนะคะอันนี้คือหมดไปหลายกระปุกมากๆต้องยอมรับว่าของเขาดีจริงๆเนาะอันนี้ก็จะเป็น Origin นะคะนี่ เป็นมาร์กตัวนี้เลยมาร์กน้ำผึ้งนะคะบีก็จะชอบมากๆเลยเนาะเอาจริงๆแล้วทุกคน อันนี้ซื้อมาใหม่ยังไม่ได้เปิดเลยจ้าดูค่ะเต็มเพราะว่ามันเพิ่งหมดไปอันอันเก่าอะเนาะอืมเดี๋ยวบีก็จะมาลงอันนี้นะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไม้พายนะคะอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นไม้พายสำหรับที่แบบว่าลงรองพื้นนะทุกคนแล้วก็ด้ามมันหักไปเนาะก็เลยเก็บเฉพาะอันนี้ไว้เออก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาอันนี้แหละมาใช้ในการมาร์กหน้านี่นะคะ คือกลิ่นอันนี้มันก็หอมแล้วก็แบบ เอ่อ มันก็เย็นหน้าอะไรประมาณนี้ทุกคนอืมสำหรับคนที่แบบว่า ต้องออกแดดบ่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะอืมมาร์กหน้าสักประมาณแบบ อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคแต่ถ้าให้ดีก็ อาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งอะไรประมาณเนี้ยอืมแต่เราต้องดูผลิตภัณฑ์ที่เราแบบว่ามาร์กด้วยว่าเออมันเป็นแบบไหน มีประสิทธิภาพดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันไม่ต้องแบบว่า ให้มันหนามันอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวดู หนามากก็กว่าจะล้างออกก็ใช้เวลา ประมาณนี้เลยค่ะอ่ะทุกคนระวัง <laughs> อย่าตกใจนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดแจกันกันนะคะ อันนี้บีซื้อมาจาก เอช แอนด์ เอ็ม นะ แต่ว่าอันนี้ซื้อมานานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวข้างในนะคะ จะเอาแบบนี้เนาะ ที่มีน้ำนะ ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปวางข้างในอันนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะ มาตกแต่งกระถางนะคะ ก็คือจากกิ่งเนี่ยแหละที่เราเอามาจากบ้านพักร้อนเนาะ นี่เลย นี่จะ โอ้ยน่ารัก นี่ เดี๋ยวบีให้ทุกคนดู เต็มเต็มอีกทีนึง แล้วก็บีก็จะมีอันนี้ด้วยนะติ๊งนี่ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะมา ไม่ได้ตรงไม่ไม่ได้เสียบไปตรงที่มันเป็นน้ำนะ เสียบตรงขอบๆนะคะ ที่แบบว่ามันแห้งๆอะเนาะเออ นี่นะ ให้แบบว่ามีความเป็นแบบ พอมันแตกใบออกมาใช่ไหมก็จะเป็นแบบเหลืองเขียวอะไรประมาณนี้ อืมนี่จ้าประมาณนี้เลย นี่นะคะทุกคนแล้วก็อีกอันนึง เราก็จะใส่เจกันนี้คือน่ารักมาก อันนี้ไปซื้อมาจาก ช็อปแบบขายของทั่วไปอ่ะสี่ยูโรเองอะถูกมาก อันนี้ด้วย อันนี้มีความแบบว่า สูงทุกคนเสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย ดูค่ะ เดี๋ยวรอให้แบบว่ามันแตก ใบออกมาก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยววิจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะ น่ารักมาก นี่นะ จีดิง นี่แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นในกระถางใหญ่ คือน่ารักมาก ดูค่ะ นี่ ทำอะไรลูกพี่ ลูกพี่กำลังจะทำพิซซ่า
Täällä on, tänne on sipulia. Mä arvelin, että on sipuloita laitettu tänne, mutta
อ๋อฮะ
mä heittelin ne tänne.
อันนี้ ซื้อเป็นแบบว่าสำเร็จมานะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอา
Heittelin ne tonne.
ก็คือจะใส่เพิ่มว่างั้นเถอะ <laughs> ก็คืออยากกินอะไรก็ใส่เพิ่ม แต่พี่ติ๊กถามบีว่าอยากจะใส่อะไรเพิ่มบีอะสำหรับบีนะพิซซ่านะ ขอให้มีเอ่อ สับปะรดอะทุกคน คือทุกอย่างโอเคเลย <laughs> อันนี้ก็คือนั่นนะชีส แล้วก็จะมี หอมแดงนะคะนี่ อันนี้คือแข็งแข็งหมดเลยเนาะ จากช่องฟรีซนะคะนี่เนาะ บีก็จะใส่ สับปะรดอย่างที่บอกไป แล้วก็พี่ติ๊กก็จะเพิ่มทูนงทูน่าอะไรของนางไป เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกัน อืมตอนนี้ครัวรกมาก โอ้ อะ กินก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บจ้ะ
Tulee vanhasti hakemaan tyhjää Ilves-pelaajien latoihin. Meskanen, Suomi, Hakulinen, Repo. Repo vasta iskuun. Sebastian Repo odottaa toista aaltoa, kääntää maalin eteen ja kääntää kuitenkin suoraan Miska Kukkosta päin. Kiekko syvään, sinne painaa ylivoima maalit ja myöskin kolme ylivoimat auttoivat Lukkoa tuossa eilisessä voitossa Ässiä vastaan ja nyt siis kahden ottelun enää oli. Kuten Erik Hämäläinen sanoi, kolme tappio putki kahden
Ei, mitä Pii vetää täällä video
peräkkäisten tappioiden
salakuvaa? Otatko mustan oliivin? Täh? Et vai? Vai? Musta oliivi on ihan jees.
Kaarela Odetää kuudella viittä vastaan yrittää tässä Lukko taikoa maalia. Sitten Gregua laittaa vielä kertaalleen kiekon Tammelalle. Ja Tammela tulee väkisin hyökkäysalueen. Nyt on Lepauksella paikka. Ja tuleeko jopa maali ja sitten Lepaus, mutta ei tule. Siinä oli nimittäin lähellä, että Teemu Lepaus pistää vanha tällä kertaa puoli minuuttia. Ottelun kolmatta erää on jäljellä. Ja tässä vaiheessa sitten, jossa mikä on sitten se lopullinen kuusikko, joka sitä tulee ruuaamaan.
ทุกคนมากินข้าวกันค่ะ เช้านี้เช้าวันใหม่ เมื่อกี้เห็นไปแวบๆแล้วเนาะ อย่าบอกนะว่ามันเหมือนอะไร อันนี้ก็คือต้มถั่วนะทุกคน ก็คือพี่ติ๊กต้มไว้ตั้งแต่เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วเนาะ ก็คืออุ่นกินมาเรื่อยๆมันก็อร่อยดี อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของทางฟินแลนด์ก็เนาะ hernekeitto hernekeitto นะคะ ก็คือต้มคล้ายๆแบบถั่วเขียวอะแต่คือมันจะเม็ดใหญ่กว่า อืม แล้วก็ส่วนมากถ้าเป็นพวกซุปพวกอะไรอย่างเงี้ยบีก็จะชอบกินกับไอตัวนี้นะทุกคน ใครที่อยู่ฟินแลนด์นะ ลองลองดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เคยชิมแล้วก็แนะนำตัวนี้เลย นี่นะทุกคน มันก็จะเป็นแผ่นแบบเล็กๆแบบเนี้ยทุกคน นี่นะคะ เขาจะสไลด์เล็กๆแบบเนี้ยเออ แล้วบีก็จะนี่กินกับไอ้นี่ อันนี้ก็คือเอ่อ ชีส ชีส ก็คือจานนี่ค่ะ อุ้ย มีความแบบดีมาก มันยังเป็นกลิ่นกระเทียม อร่อยมาก อืม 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 เช้านี้เนาะ ก็เดี๋ยว plan B ว่าจะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะดูดฝุ่นบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า แม่ย่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวจะโทรไปชวนแม่ย่ามาดื่มกาแฟนะทุกคน อืม วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ดื่มกาแฟเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะชวนแม่ย่ามาดื่มแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่านะทุกคน อืม แต่ว่าเราก็จะชวนมา อืม เมื่อกี้ หิมะตกอย่างหนัก แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วจ้ะ อืม อืม มีความสะเทือนทั้งหัว อืม หมดพอดีเนี่ย หมดสักที อุ่นกินอยู่นั่นแหละ อืม ดี ดี อ่ะ เดี๋ยวบีขอกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดบ้านกันค่ะ วันนี้อยู่กับ คลิปนี้ก็จะอยู่กับบีเนาะ ก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อย ให้หายคิดถึงกัน แค่นั้นเอง ทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมา โอ้ย เมื่อกี้ดูฝุ่นบ้านไป เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆ ถุงน้ำร้อนวันนี้ไม่ได้ปวดท้องนะทุกคน แต่คือจะเอามาลองขา ให้มันมีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ผ่อนคลายนิดนึง เออ ลองตูด <laughs> ไม่ใช่ลองขา อ่ะทุกคนวันนี้บีมีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ที่ต้องทำเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้บีจะพาทุกคนมาปลูก ไร่ รัวโห ไร่รัวโหนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบต้นหญ้าทุกคน คือเขาจะปลูกใน กระถางแบบนี้นะคะ อันนี้คือพี่ติ๊กซื้อมาให้เราพร้อมที่จะปลูกเนาะ เออ บีไม่ได้มีความคิดในหัวเลยว่าจะปลูกอะไรอย่างนี้ แต่พี่ติ๊กว่า เฮ้ยบีปลูกอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเข้าอีสเตอร์แล้วเนาะ ก็เลยจะมาปลูกแล้วก็ เอ่อ อาทิตย์นี้เป็นหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะเข้าอีสเตอร์เนาะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ พอถึงอีสเตอร์เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะโตพอดีเนาะ ประมาณนี้แหละ บีคิดว่า คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะ อืม ก็เดี๋ยวเราค่อยมาประดับอีกทีนึงเนาะ ก็จะเป็นซองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวเราค่อยอ่านอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวบีจะให้ทุกคนดูอีกอย่างนึงก็คือ อันนี้มันเป็นมินิกัสวิหัวเนี่ย ก็คือคล้ายๆแบบว่าเป็น อืม เป็น greenhouse เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น mini greenhouse อะไรแบบเงี้ยทุกคนเออเขาให้เราปลูกอันนี้คือกินได้นะคะมันเป็นผักเนี่ยแหละ เนาะเป็นสลัดอะค่ะนี่ประมาณนี้อันนี้ก็คือรูปที่บอกว่าเออมันกินได้อะไรเงี้ยหลายคนคงเคยปลูกแล้วล่ะแล้วก็เมล็ดเขาก็อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะไอ้กล่องเนี้ยพลาสติกสีดำเนี่ยก็คือเขาจะมีดินมาให้แล้วก็แค่โรยไปแค่นั้นเองอันนี้คือง่ายมากๆเลยเนาะก็เนี่ยค่ะอันนี้คือ ตามวิธีนี้เลย เออแต่ว่าก่อนอื่นใดนั้นเราจะมา ปลูกอันนี้นะคะดินก็เตรียมพร้อมแต่ว่าตอนนี้ ท้องยังไม่พร้อมบีรู้สึกว่า มีความหิวกาแฟมากเลยทุกคน มันไม่รู้ว่าติดกาแฟหรือเปล่าทุกคนแต่บางทีก็คือแบบเลิกเป็นอาทิตย์ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะเพื่อท้องของเราเพราะว่าท้องบีมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ใช่ไหมเออนั่นท้องไม่สบาย เออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราปวดท้องบ่อยๆก่อนหน้านี้อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าสาเหตุหนึ่งในนั้นหรือเปล่าที่แบบว่าเออเราปวดท้องบ่อยๆเพราะว่าดื่มกาแฟเพราะว่าเขาไม่ให้ดื่มพวกคาเฟอีนพวกอะไรอย่างงี้เนาะแต่คือมาช่วงหลังๆไม่ปวดแล้ว ทำไมบีถึงไม่ปวดเดี๋ยวจะมาบอกนะคะท้ายคลิปดูให้จบนะทุกคนเออก็แต่ตอนนี้ดื่มกาแฟก่อน วันนี้ชิลมากสบายมากเลยทุกคน อย่างที่เห็นข้างหลังแดดออกคือบีได้อ่านทุกคอมเมนต์บีขอบคุณมากๆนะคะก็คือว่าที่เมืองไทยร้อนมากๆเลยเนาะ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาทุกคนเห็นใจมากๆแต่คือตอนนี้เรารอแดดมากๆวันนี้เพิ่งจะแดดออกนะทุกคน คือแบบ แดดแล้วมันก็หุบไปแล้วมันก็แดดเดี๋ยวทุกคนนั่งดูไปบีไปเรื่อยๆก็มองให้มองข้างหลังไปเดี๋ยวสักพักนึงมันก็แดดสักพักนึงมันก็หุบอะไรเงี้ยอืม นั่นแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยอะไรเงี้ยเมื่อไหร่หิมะจะละลายหมดสักทีแล้วเมื่อเช้าอย่างที่บีบอกไปหิมะตกแต่คือแบบตกแบบ หนักแป๊บเดียวแล้วก็หยุดไปอะไรเงี้ยแล้วก็แดดออกงี้มันก็เริ่มที่จะละลายเรื่อยเอ่อเริ่มที่จะละลายไปเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างก็คืออ่า ลมทุกคนถ้าลมอ่ะถ้าลมแรงอ่ะบีดีใจด้วยนะเพราะว่ามันค่อยๆที่จะแบบว่าเอ่อทำให้หิมะมันละลายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีลมเงี้ยทุกคนมีแดดอย่างเดียวเงี้ยมันก็จะแฉะไงทุกคนเข้าใจไหมเออถ้าลมมามันก็จะระระเหยไปกับลมอะไรประมาณนี้อืม โอ้ย อืม อ่ะดีมากมายเดี๋ยวเราจะมา ขอใส่ถุงมือนะคะเพราะว่า อืมมีดิน ตรงนี้ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะว่าเขาให้อะไร นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราควรจะมีอะไรมาลองเนาะอืมทุกคนแต่เราไม่มีอะไรมาลองเลยอ่ะเดี๋ยวบีเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวบีจะตัดถุงพลาสติกดีกว่าเนาะอืมเพราะว่า ถ้าน้ำมันหยดลงไปมันก็จะได้อุ้มน้ำพอดีเพราะว่ามันมีความแบบ มีความสวยอะแต่พี่ติ๊กซื้อถาดมาสำหรับไอ้นี่โดยเฉพาะแต่คือเราก็เสียดายแป๊บนึงค่ะ นี่ทุกคนมันก็เป็นถุงหูหิ้วเนี่ยแหละเราก็เอามาตัดอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ไปดูนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่า อ่ะได้ค่ะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้แหละ คือแบบเลยครึ่งขึ้นมานิดเดียวทุกคน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบว่า คือพอเมล็ดเขาใช่ไหมแล้วเขาก็งอกขึ้นมาเลยทุกคน คือไม่ต้องไม่ต้องเป็นแบบดินลึกๆอะไรประมาณเนี้ย อ่ะค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาตัดใส่เลย เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าเมล็ดเขาเป็นยังไงโอ้ คล้ายๆเมล็ดพวกแบบว่าข้าวไรซ์อะไรประมาณนี้ทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาโรยเขาให้โรยไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ทั้งหมดเนี่ยแหละ มันต้องแบบว่าให้มันถี่ๆ มันจะได้สวยๆ แต่คือซองหนึ่งเขาก็ให้เยอะพอสมควรทุกคน หนาเลยแหละเนี่ย หนาเลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ในถาดทองนะคะ ก็เดี๋ยวรอ ให้มันโตก่อนนะเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะมาปลูกผัก บีก็นี่เนาะ มาตำนะคะ ก็คือตำตำป่าประมาณนั้นเลยทุกคน อืม ก็เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> อันนี้ที่เหลือนะทุกคนคือทำไว้ประมาณแบบบีกินคนเดียวเนาะพี่ติ๊กไม่กินนะคะ ก็ นี่เส้นขนมเอ้ยน้ำน้ำยา น้ำยาป่าเออใช่ ตีนไก่แล้วก็ลูกชิ้นเนาะก็ไปเดี๋ยวไปกินกันค่ะ นี่เสร็จแล้วจ้าทุกคนคือน่ากินมากนี่ค่ะบีก็จะมีนี่แหละ อันนี้มันเป็นหัวโคลาบี้นะคะ หัวโคลาบี้เนาะแล้วก็ จะมี ปูอัดนะคะ แล้วก็แคบหมูแล้วก็นั้นก็จะเป็นน้ำยาป่าที่เหลือ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาที่เข้า อบจากบ้านพักร้อนเนาะแล้วก็จะมีสลัดนะคะ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า คือมันแบบคือสีอะทุกคน ตูม อืม สีได้มาก คลิปนี้ก็จะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลย ชวนกินทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะ มาค่ะ อืม อืม บีใส่น้ำปูไปด้วยเนาะก็เลยแบบ สีนี่อืม อืม อืม